โอเคครับเกมนี้มี เค เอฟ ซี ด้วยนะฮะ บอกได้คำเดียวถ้าผมแพ้ผมไม่เอาลง เนาะ <laughs>
แพ้
เออ
ชนะเป็นนี่
สามสามนะ คลิปนี้มันต้องได้
เราต้อง เราจะไม่ออมมือให้ เอฟ ซี นะครับ
เออ
Construction complete. New construction options.
ปั๊บ มามามา
Building. Construction complete.
เดี๋ยวแบงค์พาโหดเหมือนเดิม
New construction options. Building.
เล่นไม่เก่งครับแต่ อาศัยเพื่อนเก่ง
Unit ready.
แค่นั้นแหละรู้เรื่อง
อาศัยคุยกันนะอาศัยคุยกัน
Construction complete.
อะไรนะ
อาศัยคุยกันนี่แหละ
เออ ไม่ว่าจะเกมไหนมันก็ต้องเล่นกันเป็นทีมเนาะ การสื่อสารเป็นสิ่ง ที่
Unit lost.
สำคัญ เอาวิ่งมาอะไรครับลูกพี่ จัดให้วิ่งมาอะไร
Construction complete. New construction options.
วิ่งมาทำอะไรครับ
Building.
มันมีบ่อน้ำมันไหมเนี่ยแมปนี้
Construction complete.
ไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มีเนาะ
เคมีไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
Construction complete.
ไม่มีก็สบายใจไป
New construction options.
ไปเลย
Building.
หมาเราอยู่ไหน เรียบร้อย หมาเราเรียบร้อย เฮ้ย ใครเก็บได้
เปิดแผนที่เหรอ
Training.
หมาเขามาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมีรถ
Unit ready.
มีรถใครสีม่วงเก็บ
Construction complete.
อย่างเจ๋งครับ น่าจะเพื่อนเรา
Unit ready. New construction options.
ไฟฟ้าครับ เป็นสิ่งสำคัญ
Building. Building.
ไฟฟ้าคือสิ่งสำคัญและจำเป็น
Unit ready. Insufficient funds.
เงินก็เป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ตังค์ผมนี่หมดแล้วนะครับ เฮ้ย บ้านเขา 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 เราจะไม่ยุ่ง ทำไมตังเราเอ้ย
เราจะเล่นตาม
เอาเพชรก่อนดี
Reinforcements ready.
เราต้องไปเอาเพชรก่อน เราต้องไปเอาเพชรก่อนนะครับ
Select target.
ลงไหนได้วะ หย่อนลงข้างหลังก่อนครับ
Let's get it on. Hoorah! Chronominer reporting for duty.
ไปเอาเพชรก่อนลูกพี่
Rolling with the Chrono Convoy.
ไปเอาเพชรก่อน
Can do!
รอดมาอยู่คนเดียว
Sir, yes, sir!
ไปที่จัด ไป
Unit lost.
ไม่รอด ไม่รอดครับ
Unit ready.
ทำไมเขามันเร็วจังอะ
คุ้มกันดีอยู่
Good day, Commander. It's in the bank.
กอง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 
Unit speed upgraded.
โอ้โหเก็บไปก่อนละ
Unit lost.
เฮ้ย
Got a clear view, sir. I'll take the high road.
สไนเปอร์
มันเอา sniper มา
Unit ready.
Sky. Igniting boosters.
มันเอา sniper มาเก็บหมาเรา
Chronominer reporting for duty. Ah, there it is.
Unit ready.
sniper sniper
โอ้โหฐานใหญ่ยูริจ้า
มันเอา sniper มาเก็บหมาเรา
Reinforcements ready. Select target.
ผม ดูละ
Unit ready. Unit lost.
ค่อนข้างจะไม่ปลอดภัยครับ
Unit ready.
หมาผมโดนยิง
Transformer panel in order.
เราจะใช้วิธี การ
Cover me. We can make adjustments.
ยึดพื้นที่ลงแร่
Squared away, sir. Everything's made to fit.
ใช่ไหม
On the go.
เราต้องตึงลงแร่ไว้ให้อยู่
ใช่ครับมันต้องไปตัดมันต้องไปตัดลง
Firepower upgraded.
แร่เขาก่อน
On the go.
Building.
Running smooth.
ผมลืมครับ ผม ลืม
Watch my dust.
Battle Lab
Fast and light. Running smooth.
การป้องกันผมนี่หละหลวมมากเลยตอนนี้
I F V ready.
อ่านี่ คือ
Running smooth.
นี่คือ ยุทธวิธีในการเล่นสมัยใหม่
Running smooth. Watch my dust. Fast and light.
Construction complete.
Running smooth.
ถ้าผมแพ้ผมจะไม่เอาลงนะครับคลิปนี้ อ่า
New construction options.
ผมบอกได้คำเดียวถ้าผมแพ้ผมไม่เอาลง
Building. Training.
<laughs> แฟร์ๆครับ fair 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 มาก
Building.
ปิดบังและซ่อนเร้น
We can make adjustments. Yep. Running smooth.
Unit ready.
Fast.
Reinforcements ready.
เอ้ย สีม่วงนี่ของใคร
Construction complete.
Made for speed.
ของ
เพื่อนเราเนาะ
คุณเปียครับ ใช่แล้ว
Select target.
ผมบอก ได้คำเดียวครับ
Unit ready.
โหดมาก
เพื่อนโหดครับ แค่นั้นแหละ จบครับ
Unit ready.
We can make adjustments.
เราไม่ต้องอะไรเยอะแยะครับ
Made for speed.
New rally point established.
Who's your daddy? How about it?
Unit ready.
แค่เพื่อนโหดแค่นั้นแหละครับ รู้เรื่อง ครับ
Ally is under attack. Unit ready.
We can make adjustments. On the go.
Unit ready.
เฮ้ย sniper
Unit lost. Unit ready.
รถรถรถช่วยหน่อยสีม่วง อ่ะโดนสอยละ
Our ally is under attack.
โอ้โหแบงแบงเฮ้ย
Unit lost. Unit ready.
เฮ้ย เกินไป เกินไป
Unit lost. Our ally is under attack.
Transformer panel in order.
โอ้
Unit lost.
Yep.
โห
Let's show 'em what we
มันเอา sniper มาเก็บ
Unit lost.
Preparing for battle. Rock, sir.
มันเอา sniper มาเก็บ
Unit ready. Our base is under attack. Unit promoted.
เกินไปครับลูกพี่ เกินไปครับ
We can make adjustments. On the go.
เกินไปครับ มันยิงคนผมเฉยเลย
Unit promoted. Training.
Tools of the trade. Watch my dust.
เอา sniper มายิงเราเหรอครับ
Unit ready.
Taking them down.
เอา sniper มายิงเราเหรอครับ
Unit ready.
เอา
Made for
เอาไอ้
คืนครับ
speed.
ถุงมือใส่ไปเลย
Reinforcements ready. Unit ready.
เอาหันก็ต่างอยู่แล้วหายไปแล้ว
On the go.
Unit promoted.
Running smooth.
sniper โหดโหดมากเลย sniper เขา
Unit ready.
ผมฟังเพิ่มเลย
Yep. We're uncrushable.
Unit ready.
Unit ready.
I F V ready. Fast and light. Tanks are no
Unit ready.
การเงินอย่าให้มีปัญหาครับ
Let's show 'em what we got.
Unit ready. Unit ready. Select target.
การเงินเป็นสิ่งสำคัญ
Unit ready.
บนบน บนบน
Unit ready. Building.
ไฟฟ้าก็สำคัญเช่น กัน
Unit ready. Building. Unit ready. Unit ready. Construction complete.
ตอนนี้เรากำลังซ่องสุมกำลัง นะครับ
Unit ready.
Need a conversion? Running smooth. Running smooth.
Unit ready.
Ready. Right away, sir. Need a conversion? Fast and light.
มาฮะ เออไม่เอา สปง spy อะ เราระวัง spy ด้วยนะ
Unit ready.
On. Hoorah!
Unit ready.
Let's get it on. Hoorah!
Unit ready.
เป็นไงบ้าง อาณาเขตของ เรา
Unit ready.
อาการก็ดีครับดีดี
Unit ready.
สถานการณ์โอเคนะครับ
ไปได้ด้วยดี
Who's your daddy?
ตุน ไว้ครับตุนไว้
Unit ready.
Who's your daddy?
Reinforcements ready.
เดี๋ยวตอนนี้พี่กำลังซ่องสุมกำลังไว้อยู่
Select target. Unit ready. Unit ready. Unit ready.
ซ่องสุมกำลังไว้นะครับ
Need a conversion?
Unit ready.
Watch my dust.
เราต้องมีลงพลเพิ่มนะดูละ
Building.
ช้ามาก
Unit ready.
ต้องใช้ลงพลเพิ่ม
Construction complete. Unit ready.
หาเราไม่มีอะไรเยอะครับ
Unit ready. Unit ready.
เดินไป แบงค์พร้อมยังแบงค์
ได้พี่ได้ได้เสมอเลย
Training.
โอเคครับ เดี๋ยวผมต้อง ซ่องสุมกำลังไว้ก่อน
Unit ready.
Need a conversion? Fast and light.
Unit speed upgraded.
I F V ready.
ขอตังค์หน่อย
Unit ready.
We're uncrushable. No match.
เอากล่องบั๊กเอากล่องบั๊ก
We can make adjustments.
Unit ready.
Watch my dust.
มาฮะ เราจะเอาทิศทางไหนก่อนดี
Reinforcements ready. Unit ready.
เริ่มจากบนซ้ายก็ได้นะครับซ้ายก็ได้
บนซ้ายเนาะ
ด้านบนใช่ครับเพราะว่าด้านล่าง เขามีแคนนอนอ่ะ
Unit ready.
Made for speed.
โอเคเราจะเจาะจากฝั่งทางซ้ายนะฮะ
Unit ready. Select target. Ore miner under attack. Unit ready.
Can do. Take it in close.
ไปครับ
Unit ready.
พี่เคลื่อนแล้วนะแบงค์
โอเคครับ
Unit ready.
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเราเรา
หมายเลขสอง
เราค่อยๆดันไปกับไอ้ พร้อมแคนนอนก็ได้พี่มีมีสองแผนนะเดี๋ยวเราจะลองดูข้างบนก่อนก็ได้เพราะว่าเรามองไม่เห็นเขาเลย
Unit ready. Unit armor upgraded.
โอเค ตอนนี้พี่เดินแล้วครับ ผมเดินแล้วครับ เดินจากด้านบน ช่วยจัดการให้นะครับ เราจัดการทางภาคพื้น
เดี๋ยวผม ผมค้ำมีมีค้ำให้อยู่มีเครื่องบินค้ำช่วยอยู่
โอเค เครื่องบินช่วย ค้ำนะฮะ
Unit ready.
เดี๋ยวผมเดินภาคพื้นให้นะครับ เพราะว่ามี รู้สึกเหมือนจะมีรถคันหนึ่งนะฮะ
พี่มาดันเข้ามาหาเครื่องบินผมเลยครับ
โอเค โอเค ไปแล้วครับ
ผมผมจะยิงระยะไกล
รู้เรื่องครับ
โอเคดันเข้าไปเลย
Reinforcements ready. Unit ready.
นี่ครับ
มิกครับ
Unit promoted.
เครื่องบินว่ายังไง
Unit lost.
ตอนนี้มาแล้วครับ
Select target. Our ally is under
โอ้โหคน
มาแล้ว
attack.
มา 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 มา
Unit promoted.
มา มาครับ
เอาพี่จัดการเลยให้เขาเกิด
เอาคนลอยครับ
Unit lost.
คนลอย
Unit lost. Unit promoted.
ให้เหลือครับไปก่อนหนึ่งทีมได้ยิ่งดี
Unit lost.
เก็บไปหนึ่ง
Unit promoted.
สวยครับสวยสวย
เครื่องบินมาอะไรครับ
Unit promoted. Unit promoted.
ไปหนึ่งครับ
Player defeated.
มาทีนึงสวยครับ
Unit promoted.
เก็บไปหนึ่งรถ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 เดินไปต่อครับ
Reinforcements ready.
ใจเย็นพี่เดี๋ยวเรารอเครื่องบินมาพี่อย่าเพิ่งเข้าไปลึกนะอย่าเพิ่งเข้าไปลึกนะ
Select target.
อะไรนะ
Unit promoted.
อย่าเพิ่งเข้าไปลึกครับเดี๋ยว
Unit lost.
เดี๋ยวไม่มีตัวยิงค้ำช่วยต้องรอรอเครื่องบินผมก่อนใจเย็น
โอเค โอเค
ค่อยๆไปได้ที่ตอนนี้เราเราได้เปรียบเขาอยู่
Battle Fortress on the alert! Let's see some action!
ดันกดดันไว้เลยครับ
We will
เดินมาคันเดียวเหรอครับ
Let's see some action!
เปิดโลกแห่งการเรียนรู้กดดันไปเรื่อยครับเรากดดันไปเรื่อยๆครับบินมาอะไรครับบินมาอะไรโอ้โหต้องปิดหูปิดตาเขาซะ ก่อน
Unit lost. Our ally is under attack.
ไปมาครับบันเทิงเข้าไปเรื่อยๆ
Unit lost. Reinforcements ready.
เจาะเข้าไปเรื่อยครับ
Our ally is under attack. Select target.
ถล่มลงแร่เข้าไปเจาะเข้าไปครับขายขายไปขายไปแล้วเขามีฐานสำรองหรือเปล่าเนี่ยสีแดงครับโยกใส่ ตึงมาตึงมาตึงมาครับ ขยับเข้ามาใจเย็นใจเย็น
ตรงนี้เขามี cannon นะ อ่ะเดี๋ยวเรารอ cannon มายิงช่วยนะครับ
โอเค
นี่วิธีการ เล่นนะครับ
คือ cannon ครับ
นี่ คือ cannon นะ
วางเลยฮะ cannon ปะทะ cannon มามาคนลอยใช่ไหมครับ มา เหมือนรถเราต้องการซ่อมนะฮะ
Training. Building.
ผมต้องเรียกรถซ่อมผมมาก่อน
Reinforcements ready. Unit ready.
รอครับรอครับ
Select target. Unit ready.
เราใช้คน tank cannon ดีไหม เอาคนเข้าไปแทงเลย
ได้ครับได้
เออเอาคนเข้าไป tank cannon มาครับ เจาะทางด้านล่าง เอา คนเนี่ยไป tank tank cannon นะฮะ
Unit lost.
วิ่งเข้าหาเลย
Unit lost.
หมายเลขสองเราก็เข้าไป
Unit lost.
ลุยแล้ว ครับเอ
Our ally is under attack.
อ cannon เราโดนลุยครับ
Unit lost. Unit firepower upgraded.
แฟน ฟอร์เทสเรา
Unit lost.
เอาฐานใหญ่ก่อน
Our ally is under attack.
แล้วกัน
โหดโหด มากเลยพี่ผมขอบอกเลย
Unit lost.
เดินลุยเลยครับ สนใจฮะ
Unit lost. Our ally is under attack.
อ่า ดักเอาไว้ครับตอนนี้เขาเหลือทีเดียวนะเราไม่ต้องกลัวนะไม่ต้อง
เออ
เพราะว่าเรา นำเป็นต่ออยู่
Reinforcements ready.
คันเดียวคันเดียวคันเดียวรู้เรื่อง
Our ally is under attack. Unit lost. Our ally is under attack. Select target.
มาอีกครับ
Our ally is under attack. Training.
สีแดงครับสีแดงกับสีส้มเหลืออีกนิด หน่อยสีส้ม
Unit ready.
สีส้มนี่ยังเหลือนะครับ
Tools of the trade.
Our ally is under attack.
Running smooth.
ชุดที่สอง ของเรา
Unit ready.
สอยหน่อยสอยหน่อยมีคนลอยมีคนลอยอยู่สอง
Our ally is under attack.
คนลอยอยู่สองยิงให้หน่อยสีแดงโอเค เยี่ยม
Unit lost.
โดน แคนนอนครับอัดกันเละเลยตอนนี้
Unit ready. Unit lost. Unit ready.
กำลังเสริมกำลังไปครับ
บนบน
Our ally is under attack.
Transformer panels in order.
Unit ready.
Yep.
กำลังเสริมกำลังไป
ตัดไฟฟ้าเขา
Squared away, sir!
อ่าไฟฟ้าดับแล้วตอนนี้
Unit ready. Our ally is under attack.
<laughs> ไฟฟ้า คือสิ่งสำคัญและจำเป็น
ไฟฟ้าดับที่สุดเลยครับคุณนั่น
Player defeated.
อ่า
ไปแล้ว
Unit ready. Player defeated.
และชัยชนะก็เป็นของ
โอ้โห
You are victorious.
เรียบร้อยครับ
เรา
อือหืออ้าวขึ้นที่หนึ่งนะเอาลงได้เอาลงได้ <laughs> ต้องขอโทษ เค เอฟ ซี ด้วยนะครับ ทักมาเคเอฟ
หัวใจ
ซี เลยนะฮะ
สีเลยนะครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ อย่าเพิ่ง unsub ผมนะ กดติดตามผมด้วยนะครับ ช่อง MyDUMMy นะครับผม โอเคครับ
ว่างก็เข้ามาเจอได้นะครับ
เออแบงค์ บี เค เค ใช่ไหม
อาร์ พี เค เค ครับผม
โอเคครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกัน
ครับ
คลิปหน้าครับ